พี่น้องเกษตรกรครับ คิดว่าการให้ปุ๋ยทางใบหรือทางดินสำหรับแคลเซียมโบรอนเนี่ยแบบไหนดีกว่ากัน ใครรู้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกให้เลยครับ การให้ทางใบเนี่ยคือดีที่สุดแล้ว เพราะอะไรลองไปฟังเหตุผลในคลิปนี้เลยครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแคลเซียมเนี่ยเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนย้ายในท่ออาหาร การเดินทางดินนะครับต้องอาศัยการคายน้ำที่จะช่วยพาแคลเซียมนะครับจากรากเนี่ยขึ้นไปบนยอด แต่ยอดอ่อนดอกหรือผลเนี่ยอาจจะได้รับแคลเซียมน้อย โดยเฉพาะช่วงที่อากาศชื้นฝนตก หรือเมื่อเวลาที่ฟ้าปิดนะครับพืชไม่มีการคายน้ำไม่มีการดูดกินอาหารจากดินขึ้นไปทำให้พืชนะครับไม่สามารถได้รับแคลเซียมได้โดยตรง อีกทั้งนะครับการให้แคลเซียมทางดินเนี่ยแคลเซียมเป็นธาตุที่ละลายได้ใน pH ที่ 6.5 ถึง 7 แต่ส่วนใหญ่นะครับพี่น้องเกษตรกรจะปรับ pH อยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 ทำให้แคลเซียมตรงจุดนี้นะครับไม่สามารถละลายและพืชไม่สามารถกินได้ครับ แต่การให้ทางใบนะครับคือการส่งตรงจุดไปที่ยอดอ่อน ดอกและผลอ่อนทันที และการให้ทางใบนะครับคือการแก้ปัญหาพืชขาดแคลเซียม และโบรอนได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลในไม่กี่วัน ควบคุมตำแหน่งและช่วงเวลาการให้ได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงจากดินไม่เหมาะสม หรือว่ารากทำงานช้าครับเหมาะกับช่วงวิกฤตเช่น ก่อนหรือระหว่างดอกออก และผมต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่แค่แคลเซียมโบรอนแล้วจบ ต้องเป็นแคลเซียมโบรอนอัตรา 4 ต่อ 1 แคลเซียม 4%และโบรอน 1%หากใช้อัตราเกินนี้นะครับ เช่นแคลเซียม 6%โบรอน 0.4%แบบนี้นะครับ ตัวที่เป็นตัวกำหนดเนี่ยคือตัวที่มีน้อยกว่า นั่นก็คือโบรอน พืชนะครับจะสามารถกินแคลเซียมได้เพียง 1.8%เท่านั้น ส่วนที่เหลือไม่ได้ไปไหนครับ แต่เป็นผลึกเกาะอยู่บนใบนั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับว่าผลึกสวยงามแบบนี้ไม่ได้สวยอย่างที่คิด เพราะมันนะครับจะดูดความร้อนเข้ามาทำให้ใบเนี่ยเหลืองเหี่ยว และยังอุดปากใบพืชคายน้ำไม่ได้ กินปุ๋ยก็ไม่ได้ สุดท้ายพืชตุยครับ ต้องใช้สูตรที่มีอนุภาคที่เล็กและละลายน้ำง่าย ซึ่งให้ซึมได้ทันก่อนที่จะเกิดการตกผลึกบนใบ ลดปัญหาการปิดปากใบและการ sunburn นั่นเอง และการให้แคลเซียมโบรอนทางใบนะครับ ต้องนี่เลยครับ อีโค่พลัสแคลเซียมโบรอนอัตรา 4 ต่อ 1 มีใบรับแจ้งที่ถูกต้องจากกรมวิชาการเกษตรครับ ช่วยแก้ปัญหาดอกไม่ติดติดดอกยากขั้วไม่เหนียวดอกร่วงผลร่วง อนุภาคเล็กซึมไวใช้ได้กับพืชทุกชนิด วันนี้นะครับผมมาจัดโปรโมชั่นราคาได้โดยตรงจากโรงงานเลยครับ 1 ขวดจากปกติ 650 บาท วันนี้เอาไปเลยครับ เหลือเพียง 139 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับ รีบทักแชทที่เพจหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ